ตอนนี้คิงโจได้ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์เกษตรแล้วนะคะ จากที่รอบก่อนมีการทำ PCR ผลเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์ไปแล้ว ทางโรงพยาบาลสัตว์เพชรฮิวอยุธยาเนี่ยก็ได้ทำการออกใบส่งตัวให้ค่ะ พอได้ใบส่งตัวมาแล้วนะคะ ก็รีบเดินทางไปจองคิวให้คิงโจเลยค่ะ ขั้นตอนการจองคิวเนี่ยก็ต้องเดินทางไปด้วยตัวเองนะคะ ไม่สามารถทำจองออนไลน์ได้ ออกเดินทางจากอยุธยามาถึงที่นี่ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่า พอถึงโรงพยาบาลแล้วก็แลกบัตรเข้าไปเลยนะคะ ก็จะมีอาคารจอดรถให้ จอดรถเสร็จแล้วก็ไปที่อาคารเฉลิมพระเกียรติกันค่ะ จุดแรกที่เราต้องเดินเข้าไปติดต่อนะคะ นั่นก็คือจุดประชาสัมพันธ์ค่ะ เจ้าหน้าที่ตรงนี้เป็นแฟนคลับคิงโจด้วยค่ะ ให้การต้อนรับแล้วก็บริการดีมากเลยนะคะ พี่เขาบอกว่าจำเสียงฝนได้แล้วก็ติดตามคิงโจอยู่ใน TikTok พี่เขาก็ดีใจแล้วก็ยินดีต้อนรับนะคะ ที่คิงโจจะได้มารักษาที่นี่ เจ้าหน้าที่ตรงจุดประชาสัมพันธ์ก็จะให้เอกสารเรามากรอกเพื่อทำประวัติคนไข้ เสร็จแล้วก็นำใบนี้ไปยื่นที่จุดลงทะเบียนนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีใบส่งตัวมาแล้วก็ตามก็ยังไม่สามารถทำ CT สแกนได้เลย เราต้องทำการจองคิวเพื่อเข้าพบหมออายุรกรรมก่อนค่ะ การจองคิวเจ้าของมาคนเดียวก็พอค่ะน้องหมายังไม่ต้องมา ที่นี่คิวแน่นจริงๆค่ะไม่ใช่ว่ามาวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะทำได้เลย สรุปแล้วคิงโจได้คิวอีก 9 วันค่ะ ช่วงนี้ฝนก็จะวุ่นวายอยู่กับโรงเรียนลูกแล้วก็โรงพยาบาล ฝากร้านคิงโจแล้วก็ครีมคิงโจด้วยนะคะทุกคน น้องๆยังคงทำงานช่วยไลฟ์ให้เราอย่างเต็มที่ ใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆ คูปองส่วนลดเยอะๆ ก็กดในไลฟ์ได้เลยค่ะ เซ็ตครีมคิงโจ 4 ชิ้นนี้เลยนะคะ ที่ขายดีที่สุดในร้าน ช่วยลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีมาก ราคาเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้นค่ะ คุ้มมาก